ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดห้องเรียนต้อนรับเข้าสู่เกมท้าภาษาไทย ที่จะชวนทุกคนมาตอบคำถามและหาไปพร้อมกันกับคุณครูพี่คิว และในสัปดาห์นี้ขอต้อนรับครอบครัวสุขสันต์น้องจันพ่อปูและแม่เก๋จากครอบครัวทรัพย์จรัสแสงครับ
เย้ เกมท้าภาษาไทยมาแล้วครับแล้ววันนี้ต้อนรับครอบครัวทรัพย์จรัสแสงสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พ่อปูน้องจานแม่เก๋โอ้ยวันนี้พี่คิวดีใจมากๆต้อนรับครอบครัวนี้ ชอบภาษาไทยกันไหมครับ
ชอบครับ
ชอบค่ะ
ชอบจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงค่ะ
งั้นพี่คิวขอทดสอบหน่อยภาษาไทยคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำพ่อครับ
น้ำใจครับ
น้ำใจแม่ครับ
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝนน้องจานครับ
น้ำลายค่ะ
น้ำลายน้ำลายไหลย้อยคุณพ่อครับ
น้ำป่า
น้ำป่าคุณแม่ครับ
น้ำหอมค่ะ
น้ำหอมอุ้ยนี่ชอบน้องจานครับ
ขอน้ำเก๊กฮวยหนึ่งแก้วค่ะกระหายน้ำมาก
เอาเราคุยกันเยอะเนาะ กำลังจะบอกว่าพี่คิวเข้าคำถามเถอะ <laughs> ขอไวขอไวงั้นเข้าคำถามเลยก็ได้เพราะดูและสบายครอบครัวนี้น่าจะตอบได้คำถามของเราวันนี้ข้อแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำ คิดว่าเป็นคำอะไรครับ
คำพังเพย
คำพังเพย
คำตอบวิสัญชนีค่ะ
คำปะวิสัญจนี
คำนามหรือเปล่าคะ
คำนามดูง่ายไปคำของพี่คิวคือ ค
คำผสม
ำผสมเอ้ย พ่อสุดยอดมากเพราะนั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำผสมกันครับ
คำประสมคือการนำคำสองคำที่มีความหมายต่างกันมารวมกันแล้วเกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่โดยที่ความหมายใหม่ยังใกล้เคียงกับความหมายเดิมอยู่เช่นคำว่าลูกชิ้นเกิดจากการนำคำว่าลูกที่หมายถึงวัตถุที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมรวมกับคำว่าชิ้นที่หมายถึงส่วนที่ถูกตัดแยกออกมา เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันเป็นคำว่าลูกชิ้นก็จะหมายถึงชื่ออาหารชนิดหนึ่งทำจากเนื้อสัตว์ที่นำมาโขลกและปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วลวกนั่นเองครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งครับอย่างคำว่าพัดลมเกิดจากการรวมกันของคำว่าพัดที่หมายถึงการเคลื่อนไหวไปมาและคำว่าลมที่หมายถึงอากาศที่เคลื่อนที่เมื่อรวมกันเป็นคำว่าพัดลมก็จะหมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีลมให้ความเย็นครับ
คำผสมเรียนรู้ไปแล้วเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
สบายนะคำผสมคือ
คือคำที่มีความหมายหนึ่งกับอีกความหมายหนึ่งมารวมกันเป็นความหมายใหม่ค่ะ
และก็มีความหมายเดิมอยู่ด้วยคำถามของเราลุยเลยดีกว่าครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่ 1ขอท้ายตอบว่าคำในข้อใดเป็นคำประสมทั้งหมด ย้ำขีดเส้นใต้ทั้งหมด ไม่เยอะแค่ประมาณ
10 คำ
เฮ้ยบ้าบอดูตัวเลือกก่อน ตัวเลือกของเรานะครับ กอไก่ครับ ทางด่วนเครื่องบิน ขอไข่ รถตู้รูปภาพ ประชุมเลยครับไป
มา
คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยน้องแล้ว
อาจารย์ไม่มั่นใจตรงไหนลูก
ไม่ รถกับตู้มัน รถมันมีความหมายตู้ก็มีความหมาย
ไอ้รถตู้เนี่ยน่าจะเป็นคำผสมแต่ว่าได้ดีว่าคำว่ารูปภาพเนี่ย
ไม่
รูปกับภาพ
ไม่น่าใช่นะเพราะว่ารูปก็แปลว่ารูป
มันคล้ายกันมันน่าจะเป็นคำซ้อน
ความยากของมันคือมันต้องถูกทุกคำด้วยไง โอเคไหมมันมั่นใจไหมมั่นใจกอไก่ไหมโอเคโอเคไหมโอเคใช่ไหม
พร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ
ไป
ใช่ หรือเปล่า
กอไก่ป่ะเนี่ย
กอไก่
กอไก่ป่ะเนี่ย
กอไก่นั่นหมายความว่า
หัว
ทางด่วนและเครื่องบิน เป็นคำประสมทั้งหมดน้องจันครับ ทำไมถึงตอบกอไก่ไม่ตอบขอไข่ครับ
เพราะว่าขอไข่เนี่ยรถตู้มันถูกเพราะว่ามันมีรถก็แปลว่ารถยนต์ตู้ที่แปลว่าตู้เตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะผสมกันกลายเป็นรถตู้เป็นแวนค่ะ
เกิดคำใหม่ ที่มีคงเขาของคำเดิมอยู่ยังคงเป็นรถอยู่แล้วรูปภาพเหรอครับ
รูปภาพหนูคิดว่าไม่ใช่ค่ะเพราะมันเหมือนคำซ้อนมากกว่านะคะก็รูปคือเป็นรูปภาพอะค่ะภาพก็เป็นรูปภาพเหมือนกันแต่ถ้าเราเอามารวมกันอะค่ะมันก็เป็นรูปภาพเหมือนเดิมไม่
ได้เกิดความหมายใหม่เนอะ ใช่ไหมมันควรจะเป็นค
ำซ้อน
คำซ้อนเพราะนั้นมั่นใจว่ากอไก่ถูกแน่
แน่นอน
คำถามของเราครับคำในข้อใดเป็นคำประสมทั้งหมด กอไก่นั่นคือทางด่วนและเครื่องบินน้องตอบมาแล้วนะครับและกอไก่เป็นคำตอบที่ จะมีกำลังใจไปต่อหรือเปล่า และ ถูกต้อง สบายสบายเข้าใจกันหมดนะคุณแม่ก็เข้าใจมากๆด้วยคุณพ่อก็สบายเลยนี่ tag team กันไปครับเฉลยครับกอไก่ทางด่วนและเครื่องบินเป็นคำประสมนะครับคำว่าทางด่วนครับเป็นการผสมคำระหว่างคำว่าทางซึ่งหมายถึงพื้นที่สำหรับเดินไปมานะฮะส่วนคำว่าด่วนที่หมายถึงเร่งรีบรวดเร็วเมื่อสองคำนี้รวมกันเป็นคำผสมเกิดคำว่าทางด่วนมีความหมายว่าถนนหรือว่าเส้นทางที่สร้างขึ้นเพื่อให้เดินทางเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนคำว่าเครื่องบินครับเกิดจากคำว่าเครื่องซึ่งหมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่มาผสมกับคำว่าบิน ซึ่งหมายถึงล่อนไปในอากาศ ด้วยกำลังปีกหรือว่าเครื่องยนต์พอมารวมกันกลายเป็นคำว่าเครื่องบินจึงหมายถึงยานพาหนะที่เคลื่อนที่ไปในอากาศโดยใช้เครื่องยนต์นั่นเองครับ ข้อขอไข่ครับรถตู้เป็นคำผสมไหมครับ เป็น ส่วนคำว่ารูปภาพนะครับเป็นคำซ้อนคือการนำเอาคำสองคำที่มีความหมายเหมือนกันมารวมกันครับอย่างเช่นคำว่ารูปกับคำว่าภาพนะฮะที่มันได้ความหมายก็คือรูปภาพมารวมกันไม่เกิดความหมายใหม่แค่ทำให้ความหมายนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอันนี้เรียกว่าคำซ้อนครับข้อแรกตอบถูกต้องรับไปเลยทุนการศึกษา 2,000 บาทครับ ข้อต่อไปของเราแม่ถามนิดนึงครับชอบไปเที่ยวกันไหมครับ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากค่ะ
โอ้ชอบมากปกติไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
ไปเที่ยวสวนน้ำค่ะ
สวนน้ำคุณแม่ล่ะครับ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าคุณลูกขอให้พาไปไหนก็พยายามพาไปอะค่ะอย่างเช่นสวนสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สวนสัตว์เด็กๆก็ต้องไปเนาะสวนสัตว์เนาะคุณพ่อล่ะครับ
ค่ะ
พ่อชอบขับรถไปพาทุกคนไปเที่ยวครับ
<laughs> นั่นมันเป็น อันนั้นไม่รู้เรียกว่าชอบ
เป็นหน้าที่
หรือว่าเป็นหน้าที่แต่ท้ายสุดลูกอยากไปไหนภรรยาอยากไปไหน
ครับ หน้าที่ เราก็ได้เที่ยวด้วยครับ
เราก็ได้เที่ยวและเราก็ต้องไปที่นั่นด้วย
เพราะบางอย่างเราก็ไม่เคยเที่ยวตอนเด็กก็ได้เที่ยวไปด้วย
เฮ้ยเรื่องจริง
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเราเพิ่งมาได้ไปตอนเรามีลูกเนาะ นะฮะสวนน้ำก็มีสวนสนุกก็มาคุณพ่อไปไหนก็ได้แล้วมีที่ไหนครับ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์เขามีอะไรบ้างครับมันคือเกี่ยวกับอะไร
ก็ มีของที่หายากแล้วก็ต้องไปดูที่นั่นอย่างเดียวค่ะ
โอ้และยิ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หายากแน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้วไดโนเสาร์
นี่แล้วสุดท้าย
<laughs> รุ่นนี้ไม่มีแล้วเขาไปรวมไว้ให้อยู่ที่นั่นน่าสนใจมากๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับคำในภาษาไทยที่ใช้เรียกสถานที่ต่างๆจะมีที่ไหนบ้างไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ
ชวนมาเรียนรู้ความหมายของคำที่ใช้เรียกสถานที่ต่างๆกัน พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ขับรถชิวๆไปที่แรกกันดีกว่า ถึงแล้วภัตตาคาร คำว่าภัตตาคารที่เราพูดถึงนี้ หมายถึงร้านอาหารขนาดใหญ่นั่นเอง กินเสร็จแล้วไปเที่ยวชมนกชมไม้กันต่อดีกว่า ที่อุทยาน สวนที่มีพันไม้หลากหลายและมีจำนวนมากครับ ถึงเวลาไปกันต่อที่สุดท้าย อนุสาวรีย์ที่หมายถึงสิ่งที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงบุคคล หรือเหตุการณ์สำคัญนั่นเองครับ
เป็นไงครับได้เรียนรู้กันไปแล้ว น่าสนใจนะ วันนี้เนี่ยครับก็จะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะได้รู้จักกันคำถามของพี่คิวเป็นสถานที่แบบไหนถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่ 2ขอท้ายตอบว่าคำใดเกี่ยวข้องกับสถานที่ทางศาสนา โอ้ ลองดูนะครับ ตัวเลือกของพี่คิวครับ
อ๋อโอเค
กอไก่ปูชนียสถาน ขอไข่ทันทสถาน สองคำนี้น้องจันเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินแต่ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะรู้อยู่แล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไปครับ
เลื่อนเปล่าเลื่อนเปล่า
เลื่อนไหม
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนค่ะ
ไม่เลื่อน
เราใจเดียว
ถ้าไม่เลื่อนเราต้องถามเหตุผลแล้วแหละน้องจันรู้ไหมครับว่าปูชนียสถานคืออะไร
หนูไม่รู้ค่ะแต่หนูเคยอ่านในหนังสือแล้วก็คุ้นๆค่ะคือคุ้นมากเลยค่ะ
คุ้นว่ามันเป็นสถานที่เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นประมาณเป็นวัดหรือเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหตุมีผล พอมันเป็นวัดหรือเจดีย์มันก็เลยเชื่อมโยงกับคำถามที่พี่คิวถามว่าข้อใดคือสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนาใช่ไหม แล้วหนูคิดว่าทันทสถานคือสถานที่แบบไหน
ถ่ายละคร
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 ก็มีโอกาส ในหลาย ๆ เรื่องก็ไปถ่ายที่นี่
ได้ได้ได้
ลองจินตนาการดูไม่มีถูกผิดแค่อยากรู้
โทษทันเคยได้ยินไหมโทษทัน
ลงทันลดโทษทัน เคยได้ยินไหม
ที่ที่น่ากลัว
ฉันจะจับเธอไปลงทัน
คุก
คิดว่าน่าจะเป็นคุกใช่ไหมเพราะนั้นไม่เกี่ยวกับศาสนาหนูเลยตอบกอไก่ คุณพ่อคุณแม่เคยไปอยู่แล้วตอนนั้นไปทำอะไรครับ
อะไรครับทางโบราณสถานนะครับพวกวัดเก่าที่
ไปดู
วัดเก่าทั้งอยุธยาอะไรพวกนี้ใช่
อยุธยานี่น่าไปมาก
สวยครับ
คุณแม่เคยไปยังครับ
ค่ะก็เคยไปค่ะ
ชอบไปเที่ยวที่แบบนี้ไหม
ชอบค่ะ
โอ้แล้วทันทสถานนะครับ
ก็เป็นที่กักตัวผู้ต้องหาก่อนนะคะหรือว่าผู้กระทำผิดก็ได้ เราดำเนินคดีก็ได้ ค่ะ
จากคำถามของเราคำในข้อใดเกี่ยวข้องกับสถานที่ทางศาสนานะครับกอไก่ปูชนียสถานขอไข่ทันทสถานตอบมาแล้วว่ากอไก่นะครับปูชนียสถานเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ปูชนียสถานนะครับคือสถานที่ทางศาสนาที่ควรค่าแก่การเคารพบูชาเช่นวัด เจดีย์มันมีความเก่าแก่นะครับหน้าที่จะเก็บเอาไว้คงเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้มีโอกาสไปสักการะนะฮะส่วนทัณฑสถานนะครับเป็นชื่อเรียกสถานที่ที่ใช้สำหรับควบคุมกักขังผู้กระทำผิดในที่นี้หมายถึงคุก หรือเรือนจำนั่นเองครับ ข้อนี้ตอบถูกอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นสะสมทุนการศึกษารวมไปเป็น 4,000 บาท ข้อสุดท้ายแล้วนะคำถามในข้อสุดท้ายครับ เป็นคำกริยา ที่เกี่ยวกับ
ลามเหรอคะ
ไม่ใช่ นิ้วมือนี่แหละครับ คำกริยาที่เกี่ยวกับนิ้วมือฮะเราใช้นิ้วมือทำอะไรได้บ้างครับ
ดีดค่ะ
ดีด
ดีดนิ้ว
ดีดลูกแก้วดีดนิ้วคุณพ่อครับ
เคาะโต๊ะครับ
เคาะโต๊ะก็ได้ใช้นิ้วเคาะโต๊ะ ให้เกิดจังหวะน้องจายครับ
เกาค่ะ
เกาเราใช้นิ้วทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะคำถามของพี่คิวนะครับคือคำกริยา ที่นิ้วทำกับวัตถุ มีคำว่าอะไรบ้างเห็นแล้วสามารถพูดออกมาได้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปชมคำแรกกันครับ มันคืออะไรครับ
จิ้ม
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 จิ้มแตะ
จิ้ม
ล้วง
จิ้ม จิ้มก็พอนะแตะ
จิ้ม
จิ้ม น่าจะแตะหรือจิ้ม
จิ้ม
จิ้ม
จิ้มหมายถึงเอานิ้วหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งทิ่มลงไป เหมือนในที่นี้ก็คือเอานิ้วเนี่ยทิ่มลงไปที่เค้ก เขาเรียกว่า จิ้ม คำต่อไปกันครับ
แกะ
แกะ
ลอกค่ะลอก
แกะ
ลอกได้
ลอก
มีแกะมีลอก
ดึง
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 ลอก
แกะเหรอ
ลอกลอกลอก
ลอกลอก
ลอก
ลอกเหรอ
ลอก
ลอก น่าจะเป็นลอกแกะเหรอ
แกะ แกะนะครับ คือการเอาเล็บหรือมือค่อยๆแคะให้หลุดออก อันนี้เรียกว่าแกะ คำถามแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่ 3ขอท้ายตอบว่าคำกริยาคำนี้คือคำว่าอะไรไปชมได้เลยครับ หุย
กด
กด
บี้
หุยมีกดมีบี้
บี้ คลึงไม่คลึง
เฮ้ย คึงใช่เหรอแม่
ไม่คลึงค่ะบี้
บี้เนาะ บี้นะมันแบนลง
โอ้ย มันไม่น่าจะคึงนะ
คือมันเปลี่ยนเชฟก
มันแบบทีเดียวเลยอะ
กด
ดอาจจะไม่เปลี่ยนเชฟเนาะไม่เปลี่ยนรูปร่างเนาะ
อุ้ยมีเหตุผลมีเหตุผล
ถ้าบี้มันน่าจะทำให้เปลี่ยนรูปร่างไปนะแม่
โอ้บี
แม่ว่ากดเพราะว่าบี้มันจะต้องมีการเคลื่อนไหวด้วย
น่าจะบี้นะ
พี่คิวมีตัวเลือกให้
โอ้โห
กอไก่ จี้ ขอไข่บี้
บี้เดอะสตาร์
พร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ
ข้อนี้ดูจากรอยยิ้มแล้วเหมือนจะง่ายมากๆเลยนะครับ แต่จะตอบถูกหรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมกันครับ
เลื่อนผิดกันหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะมั่นใจพี่คิวอย่าหลอกหนูนะคะ
อันนี้
ทำไมถึงตอบคำว่าบี้ครับ
มันเป็นดินน้ำมันเป็นวงกลมอะค่ะแล้วเสร็จแล้วอะมันบี้ลงไปอะค่ะแล้ว คือมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นแบนนะคะ
แล้วพ่อล่ะครับ
คือข้อนี้ถ้าจะยากแหละถ้ากอไก่ไม่ใช่จี้แล้วกอไก่เป็นกฎอะไรอย่างเงี้ยจะยาก
นี่คุณพ่อกำลังจะบอกทีมงานเราว่าทีมงานเราจัดตัวเลือกให้ง่ายเกินไปเหรอครับ
เปล่ามันจะทำให้เราตอบยากมั่วยากขึ้นครับ
แม่ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ
โอ้เมื่อกี้ที่พ่อบอก
ก็เลยใช่ค่ะ
แล้วจี้ล่ะครับแม่
จี้ก็เหมือนเป็นอาการปล้นจี้เพื่อให้ได้ของที่ต้องการค่ะ
โอ้ ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับตอบมาแล้วว่าบี้และบี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ไปชมเฉลยได้เลยครับ และคำตอบของเราก็คือ บี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง บี้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมบี้คือกดหรือบีบให้แบน หรือทำให้มันผิดรูปจากเดิม หรือผิดจากรูปเดิมอันนี้เขาเรียกว่าบี้เมื่อกี้พ่อพูดมาชัดมากเฮ้ยมันผิดรูปนะมันผิดรูปนะมันคือบี้ส่วนจี้จี้คือการเอานิ้วหรือสิ่งของแหย่ให้สะดุ้ง หรือให้รู้ตัว นี่จักจี้ก็ได้ เอามีดไปจี้ก็ได้สะดุ้งเลยสะดุ้งไหมเอามีดจี้นี่สะดุ้งเลยนะสะดุ้งทันทีแต่คนละแบบกัน จักจี้คือการแกล้งการเล่นนะอันนั้นเอามีดจี้นี่คือจี้ปล้นนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับและครอบครัวทรัพย์จรัสแสงรับไปเลย 6,000 บาท ครั้งหน้าครับกลับมาสนุกกันได้ใหม่นะฮะในวิชาภาษาไทยต้องรายการเกมท้าภาษาไทยนะครับวันนี้คิวและครอบครัวทรัพย์จรัสแสงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เย
ับ
ะ
้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวยังมีเยอะมากๆเลยที่อยากไปคุณแม่อยากไปไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่พ่อครับ
โคราชหรือนครราชสีมาครับ
โคราชโอ้ใกล้ๆไม่ไกลมาก
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่อากาศดีตอนหน้าหนาวน้องจาล่ะครับ
นครสวรรค์
ไปนครสวรรค์นี่ใกล้กว่าโคราชอีกส่วนพี่คิวอยากไปอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงใหม่หาดใหญ่สงขลาสิมิลาภูเก็ตไปกันไหมล่ะจ๊ะไปเถอะไปเถอะ
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว